สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะทรายมีอะไรใหม่ๆจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกแล้วค่ะจากครั้งก่อนนะคะถ้าใครที่ติดตามเพจของทรายก็คือจะตอนที่ Lancome มีการเปิดตัว cushion นะคะชื่อว่า Blanc Expert ก็มีสาวๆกลุ่มหนึ่งที่ทรายพาไปเวิร์กช็อปนะคะด้วยกันกับทรายแล้วก็มีทรายได้ทำวิดีโอออกมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับให้ดูเอฟเฟกต์เวลาที่เจ้า cushion ตัวนี้ของ Lancome อยู่บนผิวแล้วมันให้การปกปิดยังไงให้ผิวที่ออกมาเป็นลักษณะไหนแต่ว่าวันนี้นะคะทรายมีอะไรใหม่จะมาอัปเดตค่ะซึ่งเกี่ยวกับ cushion Blanc Expert ของ Lancome ตัวนี้นอกจากที่เขาจะมี packaging ใหม่นะคะเขายังมีสีสันเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมากเลยค่ะซึ่งเป็นสีที่ออกแบบมาสำหรับสาวๆ asia โดยเฉพาะหรือว่าสาวๆที่มีผิวค่อนไปทางผิวแทนนะคะทีนี้ทรายให้ดูก่อนนะคะว่า packaging ตลับใหม่เนี่ยน่ารักยังไงนะคะเห็น นี่เลย เป็น packaging สีขาวเหมือนเดิมลักษณะกลมๆเหมือนเดิมนะคะเป็น signature ของพวกรองพื้นในรูปแบบ cushion นะคะแต่ว่าที่จะให้ดูก็คือเขามีกลีบกุหลาบค่ะซึ่งกลีบกุหลาบเนี้ยถ้าใครตาม ad Lancome บ่อยๆนะคะจะเห็นว่ามัน อยู่ตลอดเลยค่ะแล้วก็เป็นกลีบกุหลาบที่เป็นสัญลักษณ์ของ Lancome ด้วยนะคะเพราะว่าสัญลักษณ์เขาเป็นรูปดอกกุหลาบน่ารักมากๆนะคะทรายขออธิบายก่อนว่ารองพื้นในรูปแบบ cushion นะคะของ Lancome ตอนนี้เนี่ยมีอยู่2รุ่นด้วยกันนะคะนั่นก็คือรุ่นที่ชื่อว่า Blanc Expert Cushion Compact นะคะแล้วก็ Miracle Cushion ตัวนี้คือ Miracle นะคะตัวนี้คือ Blanc Expert Cushion นะคะซึ่ง2อันนี้มันจะต่างกันที่เฉดสีที่มีค่ะตอนนี้นะคะในไทยที่เอาเฉดสีเพิ่มเข้ามาก็คือจะมีในรุ่นของ Miracle Cushion เข้ามาด้วยเพื่อกันความสับสนนะคะให้จำไว้ว่า Lancome มี cushion โดยที่ไม่ต้องไปแบ่งแยกว่าอันนี้เป็น Blanc Expert หรืออันนี้เป็น Miracle Cushion เราเลือกเอา cushion สีที่เหมาะกับสีผิวเราดีกว่านะคะคือ Lancome เขาอยากให้ cushion ของเขาเป็น cushion ที่เน้นไปในเรื่องของการควบคุมความมันบนใบหน้านะคะซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าประเทศในแถบ asia เนี่ยร้อนแล้วก็ผู้หญิงส่วน asia ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีผิวที่ค่อนข้างเป็นผิวผสมหรือผิวมันนะคะสำหรับสาวไทยนี่แหละคือทางออกของเรานะคะคือใครที่อยากใช้ cushion แต่ว่าเป็นคนผิวมันผิวผสมต้องการควบคุมความมัน ต้อง Lancome เท่านั้นค่ะตอนนี้ในตลาดมีแบรนด์เดียวเท่านั้นที่เป็น cushion ควบคุมความมันในเรื่องของคุณสมบัติส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเหมือน cushion รองพื้นทั่วๆไปแต่ก็จะมีอีกหนึ่งคุณสมบัตินั่นก็คือในเรื่องของการช่วย cool down ผิวนะคะอันนี้เขาเคลมว่า ทาลงไปปุ๊บเนี่ยจะช่วย cool down ผิวก็คือช่วยลดอุณหภูมิผิวได้ถึง2องศาด้วยกันถามว่าทำไมไม่ไป3ไม่ไป4นะคะเขาบอกว่ามันเป็นอุณหภูมิที่เขาวิจัยมาแล้วนะคะว่ามันกำลังดีกับผิวไม่คือถ้าลดต่ำมากเกินไปผิวก็จะเกิดการระคายเคืองง่ายอะไรแบบนี้นะคะเอาเป็นว่านี่เป็นคุณสมบัติคร่าวๆของ Lancome cushion นะคะเดี๋ยวเรามาดู swatch สีกันดีกว่านะคะเพื่อนๆจะได้เอาไว้ใช้ในการตัดสินใจครบทุกสีเลยนะคะ วิธีที่ทรายเลือกสีนะคะ ตอนนี้คือทรายลบหน้าตัวเองนะคะ ทางตรงช่วงแก้มจนถึงคางลบออกทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เลือกสีมาจาก 7 สีนะคะ เลือกมา 4 สีที่คิดว่าตัวเองน่าจะใช้ได้ ก็คือ 4 สีนี้นะคะ ก็มี BO01 O01 P01 แล้วก็ P02 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสีไหนที่น่าจะเหมาะกับทรายนะคะ
Okay.
โดยที่เราจะใช้บริเวณนี้นะคะ ช่วงกรามของเรา ทรายจะเริ่มจาก ตัว BO และ O ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกโทนเบจ อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะทรายลงไป4สีนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าตัว BO01 นะคะ ค่อนข้างกลืนไปกับผิวทรายเลย ส่วน O01 เนี่ยจะออกอมเหลืองนิดนึง แต่ก็คือถ้าสมมติว่าจะใช้ก็จะใช้ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้มาดูที่ P นะคะ โหมด P01 และ P02 ก็คือจะค่อนข้างขาวมากเลยนะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่ขาวมากกว่าทรายนะ คือทรายมองอย่างนี้ทรายรู้สึกว่ามันขาวเกินไป เพราะฉะนั้นสีที่ทรายจะเลือกใช้ก็จะเป็น BO01 ค่ะ นี่นะคะ ทาไปครึ่งหน้า ส่วนครึ่งหน้านี้ยังไม่ได้ทา ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างปกปิดได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ผิวจะไม่ได้dewy แบบฉ่ำวาวมากนะคะ แล้วก็แต่ว่า ก็ไม่ได้matte มากเหมือนกัน ก็คืออันนี้คือแสงธรรมชาตินะคะ คือเพื่อนๆสามารถมองแล้วก็ลอง นึกดูได้เลยว่าถ้าทาจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครชอบผิวแบบนี้ก็ไม่ต้องทาแป้งทับนะคะ ทีนี้หลังจากทา BO01 ทั่วหน้าเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ทรายมี material ทั้งหมด 7 สีอยู่กับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นขอเล่นนิดนึงนะคะ อยากเล่น <laughs> ขอเอาตัวเบอร์ 04 นะ เป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะ ลองเอามาใช้contour หน้านิดนึงนะคะ วิธีการก็คือเราจะตบ ช่วงแบบนี้ คล้ายๆกับเวลาที่ใช้ contour powder นั่นแหละนะคะ ใครที่ซื้อรองพื้นมาผิดสีแล้วมันเข้มไป ก็สามารถเอามาใช้แบบนี้ได้ ส่วนใครที่ใช้ cushion เรารู้สึกว่าแบบอยากได้ contour ที่เป็น cushion ด้วยก็จะซื้อ2อันก็ ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เรื่องของเรา <laughs> โอเค ค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ผิวที่ได้จาก Lancome นะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ทรายขอลาไปก่อนดีกว่า ชอบผิวแบบนี้มากเลยนะคะ มันดูแบบ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย